เอาครับคราวที่แล้วนะครับที่เราดูนะฮะคู่มิตรคู่ศัตรูนะฮะ คู่สมพลนะฮะเป็นยังไงบ้างครับ ลองเอาไปดูกันหรือยังครับลองเอาไปถามกันหรือยังว่าเธอเกิดวันอะไรฉันเกิดวันอะไรคุณเกิดวันอะไรลองถามกันหรือยังฮะนะทุกอย่างครับ มา มันเป็นการลิขิตมาครับนะฮะมันเลยมีการดูดวงเกิดขึ้นนะฮะ นะมันเป็นการเก็บสถิติครับนะฮะ การดูดวงคือการเก็บสถิติไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะ ทุกอย่างนะฮะมันก็จะมี คำตอบในตัวมันฮะนะแล้วก็มันก็ดวงชะตานี่มันลิขิตมาแล้วครับว่าใครจะเป็นอะไรฮะบางคนไม่อยากเป็นหมอฮะพอเป็นไปแล้วก็ ก็ ออกจากหมอก็มีฮะไปเป็นอย่างอื่นทำงานอื่นบางคนเป็นครูไม่อยากเป็นครู นะฮะ สุดท้ายก็ได้เป็นครูนะ บางคนเป็นครูแล้วก็อาจจะออกจากครูนะฮะ แล้วก็ไปประกอบอาชีพอย่างอื่นเพราะว่ามันโดนลิขิตมาครับนะฮะว่าให้ไปทำอะไรครับในชีวิตนะ เหมือนกันครับอย่างเช่นวันนี้เราจะมาดูกันว่า ที่มาของไอ้โควิด สิบเก้า ในภาษาดวงเนี่ย มันเป็นยังไงครับ นะว่ามันเป็นยังไงบ้างครับมันมีที่มาครับนะ เพราะฉะนั้นนะมันมันเหมือนกับว่า สิ่งที่จะต้องเกิดนะครับนะ เดี๋ยวเรามามาวิเคราะห์กันนะครับ นะครับเราจะมาดูกันนะครับโควิด สิบเก้า นะครับภาษาดวงนะฮะการแปลดวงนะฮะการดูดวงนะฮะเรื่องโควิด สิบเก้า เป็นยังไงครับเรามาดูเลยนะครับแปลตรงตัวเลยฮะโคคือเลขสามนะฮะคือดาวอังคารนะฮะโคกระบือฮะต้องเหน็บเหนื่อยต่อสู้นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะดาวอังคารก็คือต้องเหน็บเหนื่อยต่อสู้นะฮะ วิทย์นะครับ เราจะให้ความหมายว่าเป็นวิกฤตนะครับต้องเหน็บเหนื่อยต่อสู้วิกฤตนะฮะขั้นวิกฤตนะครับนะมาสิบเก้าครับเลขหนึ่งนะฮะนะฮะเกี่ยวกับนะฮะ เกี่ยวกับระบบเลือดนะฮะหลอดเลือดเลือดนะครับระบบทางเดินหายใจนะฮะอันนี้คือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับมาเลขเก้านะครับเชื้อตัวนี้นะครับมันมีอยู่จริงนะแต่เรามองไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นยังไงฮะ เชื้อตัวนี้นะครับมีอยู่จริงมองไม่เห็นนะครับ นะครับ เรามานะฮะหนึ่งกับเก้ารวมกันเป็นสิบนะฮะ นะฮะโรคตัวนี้นะฮะมันก็จะ เป็นยังไงฮะ เป็นยืดเยื้อยาวนานนะฮะ รักษายาก ยืดเยื้อยาวนานนะครับนะฮะ ยืดเยื้อยาวนานเลยฮะเป็นโรคที่ นะฮะมีการ กังวลนะฮะมีการ จิตตกนะฮะโรคนี้นะนะเป็นการที่ การรักษาที่ยืดเยื้อยาวนานนะฮะแล้วแถมมันยังจะกลับมาได้อีกนะครับมันกลับมาได้ด้วยนะฮะไอ้โรคนี้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ นะรวมกันนะฮะหนึ่งกับเก้าเป็นสิบแล้วนะฮะสิบคือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์คือดาวโทษทุกข์ครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ดาวเสาร์โลกนี้นะฮะจะสร้างความเครียดนะฮะความกังวลนะครับนะ นะต่อคนนะฮะนะเราจะเครียดเราจะกังวลนะฮะและเป็นโรคที่ไอ้ยืดเยื้อที่เมื่อกี้เราบอกฮะมันก็คือดาวเสาร์เนี่ยฮะยืดเยื้อยาวนานนะฮะนะถึงแม้มันหายไปนะมันก็จะกลับมาอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นนะฮะ นะเอาหนึ่งกับเอาศูนย์มาแยกกันนะครับนะฮะดาวอาทิตย์นะฮะเพราะฉะนั้นฮะ ดาวอาทิตย์นะไอ้โลกนี้นะฮะมันแพ้ความร้อนนะครับมันแพ้ความร้อนนะฮะโลกนี้นะฮะมันแพ้ความร้อนศูนย์คือดาวมฤตยูที่มาจาก ไกล นะที่มาจากที่ไกลก็คือไอ้โลกนี้มันมาจากต่างประเทศนะฮะนะ นะมันมาจากต่างประเทศนะเป็นดาวนะฮะไอ้ดาวมฤตยูเป็นดาวมุ่งหวังนะฮะทำลายนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นอาเพศนะครับนะที่เรามองไม่เห็นนะครับโลกนี้นะ เป็นสิ่งอาเพศที่เรามองไม่เห็นนะรวมกันง่ายๆครับฮะต้องเหนื่อยหนักต่อสู้ถึงขั้นวิกฤตนะฮะนะโรคระบาดหลอดเลือดระบบทางเดินหายใจนะฮะซึ่งมีอยู่จริงแต่เรามองไม่เห็นนะฮะเชื้อตัวนี้นะฮะแต่เรามองไม่เห็นนะ นะ ต้องอ่าโรคนี้เป็นโรคที่ รักษาแบบยืดเยื้อยาวนานนะฮะวิตกกังวลเป็นโรคที่ ถึงแม้แต่ รักษา นะฮะ ที่ยืดเยื้อยาวนานนะหายไปแล้วนะมันสามารถกลับมาได้อีกนะครับไอ้โรคตัวนี้นะฮะนะแล้วก็ยังเป็นโรคที่แพ้ความร้อนนะฮะนะ แพ้ความร้อนโรคตัวนี้มาจากต่างประเทศนะมีจุดมุ่งหวังนะฮะทำร้ายเกิดอาเพศนะฮะดาวมฤตยูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือการแปลของโควิด สิบเก้า ใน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 ดูดวงนะฮะในตำราดวง นะเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราก็มาดูว่า วิธีแก้นะแก้ยังไงนะ วิธีแก้แก้ไงนะฮะเดี๋ยวเราก็มาฟังต่อต่อไปเลยครับว่าวิธีแก้แก้ยังไงนะครับ แล้วถามว่า แล้วจะแก้ยังไงครับในภาษาดวงเราก็ดูย้อนขึ้นไปเลยครับนะฮะดูย้อนขึ้นไปนะครับก็คือ ศูนย์หนึ่งใช่ไหมฮะศูนย์ก็คือบุคคลนะฮะ ที่มาจากต่างชาตินะครับมีความรู้ความสามารถนะครับนะฮะเอาไปคิดวนไปวนมานะฮะคิดสูตรวนไปวนมานะจนสำเร็จนะฮะคิดสูตรวนไปวนมาจนสำเร็จนะครับ นะฮะ ฮะ จนถึงขั้นนะฮะอันนี้เรามาถึงวิกฤตแล้วนะฮะคำว่าวิกฤตนะครับ จะ คิดค้นวนไปวนมาจนไอ้โลกเนี้ย มันไปสู่ขั้นวิกฤตแล้วนะฮะ นะจึงจะสำเร็จนะครับ บุคคลพวกนี้นะจะมีความรู้ความสามารถนะครับนะฮะแล้วเขากว่าจะได้ สูตรมาเนี่ยนะกว่าจะได้ตัวตัวยามานะฮะกว่าจะได้วิธีมาเขาต้องคิดค้นนะฮะเหนื่อยหนักครับคือเลขสามฮะคือดาวอังคารนะเหนื่อยหนักนะฮะ อย่างมากเลยนะครับนะ นี่คือวิธีการแก้นะครับนะวิธีที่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 ไอ้โรคเนี้ยจะถูกหายไปนะฮะเรามาฟังกันใหม่นะฮะเราก็จะย้อนนะฮะ เมื่อกี้นี้ศูนย์หนึ่งก็คือดาวมฤตยูกับกับหนึ่งใช่ไหมฮะศูนย์ก็คือดาวมฤตยูก็คือสิ่งที่อยู่ต่างชาติคนที่อยู่ต่างชาตินะฮะหนึ่งก็คือความรู้ความสามารถนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนที่อยู่ต่างชาติมีความรู้ความสามารถนะฮะ นะฮะ เก้าก็คือ วนไปวนมานะฮะหนึ่งกับเก้าอ่ะสิบเก้าเนี่ย ก็คือ
คิดค้นจนกว่าสำเร็จอ่ะคิดจนวนไปวนมาคิดไปคิดมานะ คิดจนถึงขั้นจุดวิกฤตนะคือวิตนะคือวิกฤตแล้วนะฮะถึงจะประสบความสำเร็จนะบุคลากรนะโคครับอันนี้คำว่าโคนะบุคลากรก็เหนื่อยหนักนะกว่าจะสำเร็จนะฮะนะพวกบุคลากรทางการแพทย์ก็เครียดเหนื่อยหนักกว่าจะ ปราบมันได้นะฮะนะแต่อย่าลืมนะฮะเชื้อนี้นะครับมันจะกลับมาอีกนะครับมันไม่ได้หายไปนะฮะมันเป็นเชื้อที่ ยืดเยื้อยาวนานนะครับ นะ แล้วมันส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะครับ นะมันส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะไอ้โควิดตัวเนี้ยถ้าแปลเป็นภาษา เรื่อง กรรมะการงานเรื่อง เอ่อ ในระบบนะฮะการทำงานเนี่ยมันจะเกิดอะไรนะมันแปลได้ยังไงฮะในภาษาดวงนะฮะไอ้โควิด สิบเก้า